สวัสดีครับ วันนี้ก็คือฉลอง 30 Subscribe EP 3 นะครับ
ไม่ต้องมาพูดเลยครับ
นี่คือช่องของผมนะครับ แล้วที่ลงไปเมื่อไม่นานนี้ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ มา ผมจะมาดูการผู้ติดตามนะครับ มาดูกันเลย ก็มีคนนี้นะครับ แล้วก็มิสเตอร์โฮมฮาริชเวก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 
อันอย่าอ่านมั่วดิโอ้เลิกเลิกเลิกครับครับครับไม่ได้เรื่องพูดกระจอก
นะครับ ไม่ต้องสนใจครับ มันก็เป็นเสียงรบกวนในบ้านผม แล้วก็เอาว่าเป็นคนนี้นะครับ ติดตามมา1 สัปดาห์ อ๋อ พี่วิน ติดตามมา1 สัปดาห์แล้วครับ
แล้วคนอื่นก็จะรู้ว่าครับพี่
อ๋อ วิรภาก็คือ พี่สาวพ่อผมครับ
วีรภาแซ่เจียว
แช่โจนะครับ มาคนต่อไปกันเลยนะครับ คนนี้ก็ชื่อซีชัยโก แต่ผมคนนี้ผมรู้จักชื่อโอ๊ต
อ่านชื่อไม่ออกก็อย่าพูดเลยครับน้อง
นะครับ คนนี้มาลองไปดูchannel เขากัน อ๋อ เกมสัตว์ประหลาดนะครับ โอ้โห มีคนติดตามก็สู้ๆนะครับ โอ๊ต คนติดตามยังน้อยอยู่ ตอนเมื่อก่อนผมก็น้อยมาก เกมสัตว์ประหลาด ดีมากครับ สุดยอดมาก มาคนต่อไปครับ คินโท คินิ่ง คินิ่ง
ครับ
คิโน นะครับ นี่คือช่องของเขา นี่
ลองถือ
เขาติดตามก็เยอะอยู่เหมือนกันครับ คนต่อไปครับยูเลิฟนะครับยูเลิฟคนนี้ผมรู้จักครับ เขาเป็นเพื่อนผม เขาร้องเพลงด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห ดูเขาลงคลิปสิครับ
แล้วนะ
เลือดแรงอ๋อ คนต่อไปแม่ผมนะครับไมมัม
ก็สมัครให้ของ
ต่อไป
สมัครเครื่องแม่แล้ว subscribe ให้ตัวเอง
นั ดเลิฟนะครับ นัดเลิฟก็คือคนแบบรีวิวสลามอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ อ๋อจริงด้วยครับ นี่รีวิวสลามครับ ครับ แล้วก็คนต่อไป คุณครูผมเองนะครับ วันนี้ Parish 4009นะครับ นี่ครับการติดตามมีผมด้วย ก็มีผมอยู่ในคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับ
อย่าไปดูเลยครับ
มีผม แล้วก็ครูคนนี้เขาลงอยู่กับห้องผมแต่ผมขึ้นป
แต่ผมก็ไร้สาระนะครับ
.5 แล้ว อันนี้ช่องของผมเองนะครับ Slow Motion NEW CHEN AN เป็นเครื่องโทรศัพท์พ่อผมนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็น
ว่าเห็นแก่ตัวครับ
เนี่ยครับ Slow Motion เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ทุกคนจะได้ไปค้นหากันนะครับ Slow Motion NEW CHEN AN
บลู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 
นะครับ นี่ผู้ติดตามหนึ่งนะครับ นี่ครับ Slow Motion NEW CHEN AN ก็คือผมเล่น Slow Motion อะไรประมาณนี้แหละครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับเนี่ย
ครับ Slow motion NEW CHEN AN นะครับ
slow motion แย่นะครับ
แล้วคนต่อไปฟูฟี่กันดั้มนะครับผมก็ว่าน่าจะเกี่ยวกับกันดั้มมาแหละ จริงด้วยครับเกี่ยวกับกันดั้มน่าจะเป็นพี่ชายผม น่าจะ <laughs> คนต่อไปครับ ไอเดียครับ ขอคลิกเข้าไปดู channel ครับ ก็เขารีวิวกับ Minecraft รีวิวเกมเกมเมอร์อะไรพวกนี้แหละครับนะครับ คนต่อไปนะครับคริทาซามา อะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวขอคลิกเข้าไปดู channel เขาหน่อย ติดตาม NEW CHEN AN ติดตามแค่2คนเองนะครับเนี่ย นะ
อันดูดิว่าฟูฟี่กันดั้มยังอยู่หรือเปล่า
อยู่
เอายังอยู่
นี่
แต่เราติดตามมาแล้วอ่ะ
คนต่อไปนะครับซามี่เกม เมอร์นะครับ คลิกเข้าไปเลย คนนี้นะครับเขาก็รีวิวเกมแบบคนที่แล้วนะครับนี่ รีวิวเกมโอ้แต่เขาตัดต่อทีนะผมจะไม่ลงคลิป
ไม่เหมือนอันไม่เหมือนอันเลยอ่ะ
แล้วฮะ เดี๋ยวไลค์เขานะ
You ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started any place, anytime.
ไม่ตัด ต่อ ต่อ
You gotta know.
สวัสดีด้วยนะครับพบกับรายการเซนโทเกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้จะมาบอกข่าวดีนะครับ
ตัดต่อเก่ง
ก็อีกไม่นานผมจะไปเข้าค่ายแล้วครับ ก็ต้องหยุด cast เกมก่อนนะครับ <coughs> โอ้ยหายใจไม่ออกแล้วครับโดนเพื่อนแกล้งนะ
ตัดต่อ
ตัวอะไรวะ อยู่ข้างหลังอะ ตอนนี้ผมเป็นท่านเอเลนนะครับ
นะครับตัดต่อเก่งมากเลย
ไอเหี้ยปัญญาอ่อนก็จะไม่ได้ cast เกมนะครับ
เก่ง
หลังจากที่ผมจะไป
เขาจะไปค่ายนะครับแต่
ไอ้นี่นะครับเนื่องจาก
คลิปนี้ลงมานานแล้ว มาดูกันต่อครับ
ผมเอาโทรศัพท์ไปไม่ได้นะครับถ้าผม
คนต่อไปมาดูกันเลยครับ อมรรัตน์ธนสารพดุงกิจนะครับติดตามมา 2 เดือนแล้วครับ
channel แม่นะครับให้ subscribe ตัวเองครับจริงๆแล้วมีแค่ 20
นะครับโอเคครับมาดูกันต่อเลย ว่าโอเคนี่ชอบคลิปนี้ ก็ที่ผมติดตามก็มียูเลิฟก็คนเมื่อกี้แหละเพื่อนผม อันนี้นะครับ2 ล้านครั้งมัน 2,000 ครั้งมาดูกันเลยครับ สักครู่ นี่ เวลาการดูนะครับ403นี่ครับ12 นาที 4 วิอ๋อ คลิปเราลงยังไม่รู้เรื่อง ระยะเวลาการดูเฉลี่ยนะครับก็36 วินะครับมาดูกันเลย45 วิโอ้โหโอ้โห โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ มา จำนวนการดูนะครับ นี่ก็63อันนี้ก็เยอะ โอเคครับคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับครับขอบคุณครับ